สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ s c b o นะคะก็อยู่ที่เดิมนะคะอีซูซุประกิตมอเตอร์เซลจำกัดนะคะสาขาโพธารามนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็น Space Cab 1.9 เกรด S นะคะรุ่นนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเรียกว่าพิมพ์นิยมยอดนิยมเลยนะคะวัยรุ่นชอบนะคะวิ่งทำเงินก็ได้นะคะรุ่นนี้โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าเปิดโปรแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะทัก inbox มาได้เลยนะคะหรือว่าทักแชทได้นะคะหรือกดมาที่เบอร์ 063-363-2225 นะคะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นรถกันรุ่นนี้นะคะจะเป็นจัดทรงอยู่ที่หน้า1หลัง2นะคะลูกค้าจะไปเน้นบรรทุกนิดนึงนะคะจะเป็นแม็กลาย TE นะคะTE 37นะคะสีชานะคะ คันนี้ ลูกค้าจะไปบรรทุกนะคะก็คือยางจะเป็นยางสเปคใช้งานง่ายนะคะอยู่ที่เบอร์ 255/50 ขอบ 18 นะคะข้างหลังก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ เป็นครอบดุมน็อตสีคาลิเปอร์ทางเราจัดการทั้งเซ็ตให้เลยนะคะคันนี้กดหน้าลงอยู่ที่นิ้วหนึ่งนะคะด้านหลังเป็น2นิ้วนะคะ เรียกว่าใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะว่าคันนี้แตกต่างจากคันอื่นยังไงนะคะ ไปค่ะเรามาต่อกันที่ภายในนะคะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะจัดเป็นโปร ขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะคะก็สามารถเล่นข้อมูลต่างๆบลูทูธ YouTube อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะเข้าไปที่วิดีโอ setting อะไรต่างๆได้เลยนะคะก็เป็นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เท่านั้นยังไม่พอรุ่นนี้ก็คือมี
ถ้าว่าไม่ได้โหลดนะ ลอยอ่ะ นี้โหลดนะ โหลดก็ยังดูสูงอยู่เลยนะ
ปกติอะค่ะจะเป็นกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจธรรมดา standard นะคะก็ติดตั้งเพิ่มเป็นพิเศษไปเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่น เปิดโปรจุกๆไปเลยนะคะเป็นกุญแจรีโมทให้2เซตพร้อมกัดดอกเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็อย่าลืมนะคะทักแชทมาได้อย่างที่บอกไปนะคะก็เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าต่อดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะถูกใจตรงปกไหมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้ากันนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับชื่ออะไรคะ
เกตค่ะ
น้องเกดนะคะเดินทางมาจากไหนคะ
จอมบึงค่ะ
จอมบึงราชบุรีนี่เองนะคะก็อยู่ที่ไหนก็รับรถได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะรุ่นนี้เป็นไงบ้างคะตรงตามปกไหมคะ
ตรงค่ะ
เอาไปใช้งานยังไงคะน้องเกดคันนี้
เอาไปบรรทุกผลไม้ค่ะ
บรรทุกผลไม้นะคะแล้วก็ขายของด้วยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ขายของ
เรียกว่าไปวิ่งทำเงินล้าน
ใช่
อ่ะแล้วก็คันนี้นะคะก็น้องบอกว่าอยากได้ ใส่แม็กด้วยนะคะสวยด้วยซิ่งด้วยแล้วก็ทำกินได้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ก็เลยจัดมาที่กดหน้ามา1หลัง2นะคะก็ตรงตามปกแล้วคือใช้งานได้สบายถูกใจไหมคะ
ใช่ ถูกใจมาก
ถูกใจกดไลค์ใช้เลยค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอสซีโบลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ